หายใจแรงอะ เงี้ย เงี้ย สิว ใกล้เกิน ใกล้เกิน พี่ฟ้าสงสารอะเอาจริงนะ 5,000 คนเขามาดูอะไรกันก็ไม่รู้อะ มายังวะเยเปิ้ล ยังไม่มา แล้วเดี๋ยวนี้คือก้าวร้าวมากนะขโมยไก่ใน ขโมยไก่ย่างอะ เดี๋ยวไว้วันไหนที่แบบเห็นชีชัดๆเดี๋ยวจะถ่ายลงสตอรี่ให้ดู คุณต้องการปิดคำเชิญ ปิด ใครส่งคำขอมาเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเรารับไปแล้วมันสุ่มวันที่21เจอกันนะคะพี่ฟ้าก็ไปเหมือนกัน แต่ว่าไปแต่เช้าเลยอะต้องตื่นแต่หน้าตั้งแต่ตี 3อะ เพราะงานมันเช้ามากแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ มีเจฟ ไปร้องเพลงด้วย นะคะไปให้กำลังใจ วีนากันเยอะ เดี๋ยวก็จะหลับอีก หลับจริงด้วย น้องๆในแกลนไปเยอะไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ที่แน่ๆน่าจะมี พี่ฟ้านี่แหละ Final วันไหนนะคะ Final MUT วันที่21ครับ ใช่ดิ ใช่ปะใช่ ไปให้กำลังใจ วีนากันเยอะๆ แล้วก็มีโชว์จากเจฟ ด้วย ขอฟาร่าแบบตะโกน ไม่บอกหรอกว่าจะไปลุคไหน อู้ เปิดเพลงเทสๆเราดีกว่า ไปลุกไหนก็ได้แต่อย่าลุกนั่งพอ ตลกเหรอ
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพน พบหนุ่มน้อยทำเหมือนแฟนบ่มองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพนเขาเหมือนแฟนพี่เสมอจะรีรักก็แสนเศร้าเหมือนเคยเจอพี่ที่ปทุม พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนไม้เกี้ยวพา ซื้อลูกเงาะมังคุดมายืนรอที่ท่า
พี่ฟ้าไปดู MU ไหมไปครับ ไปครับ
พ่อหนุ่มบ้าน
จะไปดู
ถึงหัวใจพี่ต้อง
สาวๆ
มาหลงรักน้องเนื้อนุ่ม
พิมพ์ไม่ทันต่างชาติ
สาวบ้านแพ ท่าเตียน
นั่นนะ พี่จะ อย่ารอ เขาร้องแบบนี้ปะคะ
ก็อย่าคิดรอที่
ใช่ไหมคะ ประมาณนี้ปะสำเนียงพี่ฟ้าได้ปะ
ตามมึง
ถึง บ้านแพนใช่ปะคะ ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่
ถึงบ้านแพนไม่ต้องกลับสวน แม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำเดียว
เฮ้ย พี่ฟ้าไม่ได้ไลฟ์นานจริงเหรอเหมือนพี่ฟ้าเพิ่งไลฟ์ไปเองนะ
ไป แสนอะไรหนุ่มชาวสวน
จะอ่ะ
ปทุมใจ
ลองผิดซะเลย
ปวดเมื่อยามเรือด่วน หวนกลับบ้านแพ
พูดตรงๆว่าอ่านไม่ทันอะ ไปเรียนก่อนนะตั้งใจเรียนนะคะ สู้ๆ
แม่ค้าบ้านแพแสนอะไรหนุ่มชาวสวน
ถึงประทุมใจแสนห่วง
เมื่อยามเรือด่วน หวนกลับบ้านแพ
คือจริงๆเป็นคนที่ฟังเพลงสากลตั้งแต่เกิดจริงๆพอแบบว่าพอแม่คลอดออกมาพี่ฟ้าก็ฟังแบบ ฟังแบบ Taylor Swift เงี้ย แบบ Rihanna อะไรเงี้ยค่ะพอฟังเพลงอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเอ้ยก็จริงก็ดีเหมือนกันนะ ถึงแม้จะไม่ได้แบบเป็น wife เราอะไรเงี้ยแต่ก็พอฟังได้ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกับเพลงไทยๆช้า ไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี ร้องอย่างนี้ปะคะ
นับจากวันให้สัญญา
พอได้ไหมคะ
ล่วงมาไม่ถึง4 ปี
แต่มาวันนี้พี่ลืมกันแล้ว น้องอุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว ใช่ปะคะ
คอยบอกตัวเอง
เพราะไม่แน่ใจว่าสำเนียงมันแบบ
ฝันในใจ
จะเป๊ะไหมนะ
หักซะแล้ว
เมื่อตอนกลับมา ลองดูนะ ไหลก็ให้เขากุมมือนุ่มก็ให้เขาจับแก้มนวลเนื้อเนียนก็ยับยอมให้เขาจับเขาคลำพอได้ไหมคะ คือฝึกอยู่แหละ
วันนี้
คือฝึกอยู่แบบ อุ้ย thank you so much for gift ค่ะ ให้มันเข้าปากอะไรเงี้ย เพราะว่าเพลงพวกนี้คืออยากให้คนไทยได้ฟังกันเยอะๆ ให้คอยรักเราเจ้าคอยไม่ไหว ยากอะ ยากจังเลย วิวาลาใจ หลอกกันทำไม ไหนว่า จะคอย หูยากจังเลย Everybody เหมือน พี่นี่จะมาละ ถึงเวลาที่ต้องไป เดี๋ยวพี่ฟ้าจะไปชิงช่องด้วยจะเอาทุกคนเข้าไปด้วยก็จะยังไงอยู่ มึง
เพราะอะไร
กระรอกมาขโมยไก่กู
ไก่อะไร
กูสั่งไก่มาเมื่อเช้าแล้วกูไว้ในตะกร้า มันหยิบไก่ออกไปกินมันนั่งกินตรงนี้
ทั้งถุงเลยปะ
ไม่หยิบไปไม้หนึ่ง
เสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็รอคุณเธอไง เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นไปกินบนรถด้วย
ขอเอานี่ก่อนกาแฟก่อนไหนกาแฟเพื่อน
ไลฟ์อยู่
โอ้โหคนดู
กาแฟทิ้งไปแล้วเพื่อนเพราะว่ามันละลาย
ตาโตเชียว
ไม่เป็นไรเรามีอีกอันนึง
มึงก็ซื้อขนม
กาแฟมันยังละลายนะภาษาอะไรกับหัวใจคนวะ
เรามีกาแฟสำรองอยู่ในตู้เย็นเราซื้อไว้
แต่เจ้าวิวาลาใจ มาถึงก็เข้าห้องน้ำเลย คอนโดมึงไม่มีห้องน้ำให้เข้าไง
บ้านมึงใกล้มากเลยมั้ง ที่จะอด
ก็คือสั่งมาอยู่แล้วแล้วให้กูสั่งเพื่อ
มึงคนเรามันกินได้มากกว่าหนึ่งแก้ว ของอันนี้ตั้งแก้วเมื่อวาน
คนบ้าอะไรกินกาแฟวันละ 2-3 แก้ว
สาม
มึงบ้าป่ะไอ้ชาย
หัวใจเรายังแบ่งให้ได้ตั้งสองสามคนเลยวะ
เฮ้ย จะภาษาอะไรกับกาแฟวะ
เออ
ปวดชิงช่องเหมือนกัน นี่ฝากเอาสองอันนั้นขึ้นเลยเพื่อน
ให้ดูอะไรอ่ะ
ถือไปนะอยากจะถืออยากขอชิงช่องก่อน
ซื้อขนมจีบมากับซาลาเปาหกแล้วน่ะ
ไปแล้วนะทุกคน
กูซื้อประจ่างมาให้มึงอ่ะเขาเรียกประจ่างปะ มาจาง
กินไม่เป็นอะอะไรคือบะจ่าง
อ้าว มึงอย่ามาพูดว่ากินไม่เป็นมึงเป็นคนชอบกินอยู่
ไม่ได้กินไม่เป็น What is this บะจ่าง What is this? Oh my god, it's so cute.
มึงขนมจีบมึงอ่ะมันจะหกนะ
ไม่หกไหมปะ
รถกูอ่ะมึงต้องเทก่อนนะ
กูถามหน่อย เออกูไปละแล้วกูถือไลฟ์ไว้ทำไมกันไม่รู้โอเคไปละทุกคนบ๊ายบาย